DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วชั่วโมงก่อนนู้นนะคะคุณผู้ฟังเราบอกว่าให้ทายกันคุณคิดว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่าเอาตอนแรกอะ ที่ให้ทายเพราะว่าท้องฟ้าข้างหลังตอน3 โมงนิดๆมันมืด มาครึ่งทางแล้วก็จะมีคนบอกว่า 4:45 5 โมงตี 2 ทุ่มหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วพอตอนที่เราเฉลยกันไม่ใช่เฉลยแต่เราตอนที่เราคุยกันอีกทีหนึ่งประมาณสัก4 โมงกว่าฟ้ากลับมาใสขึ้นชนิดที่ดูไม่น่าจะแบบฝนเร็วๆนี้ แต่ตอนนี้คนที่ถือท้าย ทายเอาไว้สัก 5:30 5:45คุณอาจจะเป็นคนที่ชนะก็ได้นะคะเอาอย่างนี้เราไม่รู้ฟ้าตรงอื่นเป็นยังไงถ้าคุณผู้ฟังเข้ามาดูแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟินค่ะพี่อ้านเข้าเพราะว่าแสงของเราอ่ะมันจะดูมืดกว่าปกตินิดนึงเพราะกระจกเรามัน2ชั้นแต่สีข้างนอกมันอาจจะไม่ได้มืดเท่านี้แต่แปลว่ามันอึมครึมคุณผู้ฟังลองดูสิคะถ้าเอาอโศกเป็นจุดศูนย์กลางคุณคิดว่าเราจะไปซ้ายหรือไปขวาหรือไปทางไหนดีที่ฝนไม่ตกตรงไหนก่อนเพราะว่า ก็ถ้านั่งไถๆไปอะนะคะเขาก็ได้กล่าวออกมาแล้วนะคะว่า กรมอุตุคาดการจะมีฝนหนักในหลายพื้นที่ค่ะเน้นย้ำให้โครงการชลประทานเฝ้าระวังสถานการณ์พื้นที่น้ำเสี่ยงน้ำหลากอย่างใกล้ชิดปริมาณน้ำเนี่ยปริมาณฝนดังกล่าวจะส่งผลทำให้น้ำในอ่างเก็บน้ำต่างๆเพิ่มมากขึ้น ก็คงจะต้องให้ชลประทานเนี่ยเร่งหาแหล่งเก็บน้ำใดๆก็ตามอันนั้นก็คือต่างจังหวัดเพราะว่ามันจะอย่างไรในขณะที่กรุงเทพคลองหลายๆคลองบางคนก็ให้ข้อสังเกตว่ามันปริ่มน้ำง่ายเหลือเกินการระบายน้ำจะเป็นอย่างไรในหลายพื้นที่เขตบางนาหรือว่าสุขุมวิทกับตัวเลขที่แบบไปปลายอ่ะก็เอ๊ะน้ำขึ้นเยอะจังหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือรวมไปถึง บริเวณพวกคลองที่ติดกับตลาดน้ำก็ดูขึ้นง่ายนะ เอาน้ำขึ้นง่ายกับอารมณ์ขึ้นง่ายช่วงนี้บอกไม่ถูกเลยคุณผู้ฟังพอน้ำขึ้นอ่ะกลับบ้านไม่ได้อารมณ์มันก็ขึ้นนะ มันขึ้นมันปวดห้องน้ำก็ขึ้นอีก เอาจริงเข้าห้องน้ำห้องไทยเรียบร้อยดูทรงไม่ไหวถ้าตัดใจออกจากออฟฟิศตอนนี้ไม่ได้อยู่มันยาวไปเลย ในบรรดาหัวหน้าทั้งหมดทั้งสิ้นคะถ้าให้ลูกน้องกลับก่อนได้เขากลับไปเถอะค่ะไม่งั้นก็ให้เขาทำล่วงเวลาไปเลยแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องมาครึ่งวันเช้าไหมคะคุณดูท้องฟ้าดิคะถ้าเล่าเรื่องผีตอนนี้ก็เชื่อแล้วอะเอาจริง ดูมันน่ากลัวจะตายคุณผู้ฟังถ้าเราจินตนาการว่ามันจะมีแบบสัตว์ประหลาดมาแบบ หรือว่าแบบยักษ์ตอนที่เราดูพวกสี่ยอดกุมารเนี่ยเอาว่ามันก็พอได้นะด้วยฟ้าที่มืดประมาณนี้แล้วก็ มีอสูรเขาเรียกอสูรใช่ไหมมียักษ์ที่มาบนท้องฟ้าแล้วก็มาแล้วก็เนี่ยก็ท้องฟ้าอึมครึมแล้วเดี๋ยวมีเมฆเปรี้ยงป้างเนี่ยจินตนาการสำคัญกว่าความรู้เสมอนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนิ้วมือเนี่ย คุณผู้ฟังหลายคนยังคงส่งมาอยู่เลยว่า ไปวัดและเนี่ยจริงจังกับการวัดมากเพิ่งรู้ว่าตัวเองนิ้วนี้ยาวกว่านิ้วนี้เอาตกลงเข้าใจมาตลอดว่านิ้วนั้นยาวกว่านิ้วนี้นิ้วนี้หมายความว่ายังไงคือทั้งหมดแล้วเอามาถามคุณผู้ฟังใช่ไหมว่านิ้วซ้ายยาวนิ้วชี้ยาวกว่านิ้วนางหรือนิ้วนางยาวกว่านิ้วชี้หรือเท่ากันเขาอ่านมาว่าบุคลิกมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นอันนั้นก็เรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญคือหลายครั้งที่เราเฝ้าตัดสินคนอื่นหรือเชื่อว่าคนอื่นเป็นแบบนู้นแบบนี้เรารู้จักเขาดีลำพังนิ้วมือตัวเราเองที่เห็นทุกวันหยิบจับทำประโยชน์ให้เราทุกวันเรายังบอกไม่ได้เลยค่ะด้วยความแน่นอนและมั่นใจว่า อะไรเป็นอะไรแล้วเราจะไปแน่ใจในสิ่งอื่นได้อย่างไรในเรื่องของใจคนนะคะอ่ะ นั่นก็เรื่องหนึ่งนะคะแต่อีกเรื่องหนึ่งที่มั่นใจได้ดูแลกันได้ก็คือเรื่องของตัวคุณเองกับการออมเงินค่ะได้เวลาค่ะเรามาคุยกันเรื่องของการจัดการดูแลเงินของคุณกับออมสินจัดเต็มผู้โชคดีเงินล้านอาจจะเป็นคุณก็ได้ออมสบายลุ้นสนุกกลับมาให้คุณได้ลุ้นกันอีกแล้วเพราะเขามาตลอดแต่อ้อมกลับมาเตือนคุณอีกครั้งกับสลากออมสิน2ปีทั้งแบบใบสลากและดิจิทัลนะคะลุ้นรับอภิมหารางวัลมูลค่ารวม80ล้านบาทรางวัลที่1มูลค่า30ล้านบาทและรางวัลพิเศษมูลค่า50ล้านบาทฝากครบ2ปีรับดอกเบี้ย 0.80 บาทต่อหน่วย พิเศษบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยและเงินรางวัลเต็มไม่เสียภาษีตั้งแต่วันนี้ถึง30พฤศจิกายนนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังฝากเลยง่ายๆนะคะได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือผ่านแอปพลิเคชัน MyMo อ่ะก็บอกกันไปนะคะคุณผู้ฟังมีทั้งเรื่องของบุคลิกเรื่องของวิธีนั่นนี่และก็เรื่องของการออมที่ได้ความสนุกด้วยส่วนข้อความของคุณผู้ฟังขอทายใหม่ค่ะว่าฝั่งพี่อ้อมฝนมาแล้วมืดมาเลย โซนบางบอนกำลังตกเอาบางบอนตกแล้วเหรอ วายเอาจริงดิ สุขุมวิทมืดแต่คุณผู้ฟัง ยังไงแต่ฉันจะเอายังไงคุณผู้ฟังเราจะเอายังไงกับชีวิตดี
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ